โอ้ยอีพิษโอ้ยอีนี่ สะดุด ของอะไรไม่รู้ ตัวอะไร เอาไปเลยน้อง เอาไปน้อง ต้อนรับชีวิต ดันเป็นชั่ว
Land my lovely booty on the island sandy shore.
ขอเถอะ น้องเอื้อ
Equip me with some weapons and you'll always ask for more. Play me like you want.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่นะครับ ผาติดทะเลสาบ แล้วนี่คือถ้ำอะไร เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ถ่ำน้ำขังนะครับ นี่ ถ่ำน้ำขัง หลังจากที่เราออกมาทางด้านนี้แล้วนะครับ เราก็เจอพ่อค้าคนนี้แล้วเราก็วนกลับมาทางนี้เลยนะครับ ก็จะเจอถ้ำแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปประจนภัยถ้ำแห่งนี้กันนะฮะ อย่างแรกคือก็ เช็คพรก่อนนะจ๊ะ เช็คพรเสร็จแล้วเราก็จะลงไปเลยนะครับ ดูซิว่า ไอ้ท่อระบายน้ำแห่งนี้มันยังไง รู้สึกว่า จะมี พิษอื้อซ่าเลยนะเนี่ย โอเค พิษอื้อ เป็นอันรู้เรื่องนะฮะ เราก็จะแก้พิษ พกของแก้พิษมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตุรุรุตใส่มันก่อนนะครับ ตุรุรุตตุรุรุต ตุรุรุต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  โอ้หมดเลย ตุรุรุตตุรุรุต ตุรุรุต บุงแฟ่ บุงแฟ่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปเลยน้องดอกใหญ่ใช่ไหมดอกใหญ่พี่ก็จะเผาน้อง ให้เลี่ยมเละเลไลโอ้โหมันถึกนะเนี่ยดอกไม้อะไรก็ไม่รู้กันไฟชะมัด เป็นที่บ้านผมนี่แบบว่าไฟไหม้ไปแล้ว อ่าเปลี่ยนดอกก่อนนะฮะ เปลี่ยนเป็นดอกนี้นะครับ ตุโลโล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 บานแฉ่ม บานไม่รู้โรยนะฮะ แป๊ด ไม่ตายแป๊ดนี่แน่ แป๊ดแป๊ด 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 แป๊ด แป๊ดยิ่งไกลมันยิ่งอ่อนนะ นี่แน่นี่แน่ แต่พอใกล้มันก็จะแรงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะเราก็ลงมาเรียบร้อยแล้วเราก็ พกของใหญ่ได้เลย ตาบระวังข้างเขานะฮะ ข้างเขาอุ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ โอ้พี่เห็ด พี่เห็ดอย่านะพี่เห็ด ผมกลัวพี่ เดี่ยงเลยฮะ ข้างล่างก็มีของอยู่นะครับ แต่เขาบอกว่าเดินช้าอย่างเรานี่อือหือโอ้ย อีเห็ด โอ้ย โอ้โห อีเห็ด อือหือติดพิษแน่ๆโอ้โอ ติดพิษนะฮะโอ้โห สานาติดพิษโอ้โหตีแม่งสองตัวเลย เร็วร้ายอือหือ ถ้ำแห่งนี้มันช่างโหดยิ่งนัก โอ้โหเยอะมากเลย ตายแล้ว ชิงมันโหดนะเนี่ย เดี๋ยวดูดิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับถ้ำแห่งนี้ เราก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเงิบๆเพราะว่ามันน่าจะวนไปที่ตรงนั้นอ๋อตรงนี้มาเอาชุดนั่นเอง ผมจะกระโดดไปเอาชุดนะเออมีคนตายอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โหโอ้โห โหโอ้โหอย่า อย่าพร้อมหน้าพร้อมตากันขนาดนั้น โอ้โหพิษอื้อเลย โอ้โหโอ้โหพิษอื้อพิษอื้อ ทำไมค้างคาวต้องมีพิษด้วย เออ เออ มันก็โดนนะ <laughs> มันใหญ่ แต่ไอความใหญ่ของมันนี่สิ มัน โอ้ยอีพิษโอ้โหอีนี่เองฮะ อีโหด อีโหดล่ำเหลือ เดี๋ยวเราเก็บของกันนะฮะ อีเมื่อกี้มันโหดมากเลยนะฮะระวังให้ดี โอ้ได้ธนูดอกพิษแล้วมายิงพิษ อืม อืมได้ชุดนักปราชญ์นะครับอืมทองคำเบอร์หกด้วยนะรวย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  เดี๋ยวเรามาดูนะชุดนักปราชญ์สุดเท่ นี่ นี่แดงเดือดดาน ไม่ใช่อันนี้ หญิงพเนจร นายอยู่ไหนไม่มีถุงมือหรอ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ สุคนธจร ซุมซาม กำไรเวท ถ้าจะไม่มีนะมีกางเกงมั้ง กางเกงนักปราชญ์นะมันมีแค่นี้นะครับ แดงเดือดเลย ตรึม ชุบ เหมาะกับเราไหม กลิ้งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะฮะ โอ้ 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 ไม่ เขียวเลย แม่งบ่อขี้ เฮ้ย แล้วยังไงเนี่ย ทำไมมันขึ้นมาเฉยๆอะ ทำไมไม่ยอมลงอะ นี่ชุดแก ช่วยเสริมพิษหรือไง ฮะ นี่พอลงไปนี่แบบ ไม่ไหวเลยเนอะ เอา เอาพิษออกไป เราไม่ใส่ นี่ พอชุดนี้ปุ๊บพิษมันลดเลยอะ คือแบบไอ้ชุดเมื่อกี้นี่มันแบบส่งเสริมพิษชัดๆ เนี่ยดูสิ ไม่ไหวนะครับชุดเมื่อกี้ ถึงว่าไอ้คนลงไปแม่งตาย ลาลาลา มันลงไปแล้วตาย เอาไปทางไหนฮะ เมื่อก่อนเมื่อกี้เรามาทางนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปทางนี้เหรอ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ อุ้ยดอกไม้บานสะพรั่งเลย พัว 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 ไอ้บ้านั่น พัว มันไงเล่า <laughs> ข้างคาวเป็นอะไรฮะเนี่ย คลึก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  ดอกไม้ หันษา ปึ๊บ ไปแล้วครับ ไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว พิษเยอะเหลือเกิน ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแรกๆนะฮะ แม่งยากยาก โบ โบ อือหือ อือหือ มีอะไรอีกไหมฮะ ไม่มีนะครับ คือแบบพิษมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะ โอ้โห อือหือ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งยิง ขอตีก่อน พิษมันขึ้นมาเรื่อยๆเลย ดีนะเนี่ยที่ผมพกอันนี้มา อะไรฮะเนี่ย โธ่ถัง เอาละ ได้เวลากินตุ้นนะฮะ แล้วก็ กินนี่นะครับ เดี๋ยวตังตก แล้วก็ไมมิกนะครับ เราไม่ได้มาถ้ำแห่งนี้นานมาก เราไม่รู้ว่า ตัวอะไร เอาไปเลยครับน้อง ในเมื่อน้อง ต้อนรับพี่ด้วยพิษ โอ้โห ว่าแล้ว แม่งเป็นไอตัวนี้นี่เอง ไป ลุย อู้ เราก็จัดการงี้เลย แตบ ขอซะน้อง เออ เออเฮ้อเออพีเดเด เออ ตราดาบติดปีกนะครับ เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะฮะ ที่บอกว่าเจ๋งมากๆ โอ้ย ทำไมเราต้องลงมาที่พิษด้วย โอ้ ห้องมันกว้างอย่างนี้นี่เอง นายอยู่กับพิษอย่างนี้เหรอ ไหวไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตราดาบติดปีก เหมือนรูปร่างเหมือน Malenia นะฮะ ขนาดใส่อันนี้เนี่ย นี่เรามีครบแล้วนะเนี่ย ตราดาบนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ยิ่งเนื่องยิ่งนานยิ่งเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เครื่องรางรูปมือเทียม เงื้อง่า ตราของพวกอัศวินที่ร่วมรบกับ Malenia ที่สาบสูญนะฮะ ยิ่งโจมตีต่อเนื่องนานเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มพลังโจมตี ปีกของมันคือสัญลักษณ์แทนศึกไร้พ่ายกับ Malenia ดาบของนางมีโรคเรื้อรังติดตัวแต่กำเนิดและไม่มีทาง ไม่มีหนทางรักษาหาย ยังคงงดงามและดุดันไม่เสื่อมคลาย โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใคร อ๋อ อืม มา นี่นะครับ ก็ลองมาเก็บกันดูนะฮะ เครื่องราง เรามากันที่ถ้ำตรงนี้นะครับ ขอบอกเลยว่ายากนะครับ แล้วก็พิษเยอะมากๆอ่ะ พิษเยอะต้องมี กันพิษด้วยนะครับ แล้วก็เวทค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พวกดอกไม้อะไรก็อย่าไปสู้นะฮะ เปลืองแรงนะครับ ไม่ค่อยจะได้อะไร และชุดนักปราชญ์อะไรก็กระหลงโป้งนะฮะ <laughs> งั้นๆแหละ มาเอาแค่เครื่องรางอันนี้ก็พอครับ เป็นเครื่องรางที่ดีนะครับ เครื่องรางที่ดีจริงๆ ยิ่งโจมตีต่อเนื่องยิ่งเจ๋งนะครับ โอเคฮะ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปหาเครื่องรางเพิ่มกันอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ